ตรงนี้เป็นถ้ำ
สถานที่ตรงนี้เป็นอะไรนะครับ
สถานที่ตรงนี้ไม่ใช่เป็นที่ลับแล
ไม่ใช่เป็นเมืองลับแล
ถ้ำถ้ำอุโมงค์
เป็นถ้ำอุโมงค์ใหญ่
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วก็มีอะไรนะ
มีทหารมีทหารองครักษ์อยู่ซ้ายขวา
องครักษ์
ข้างจอมปลวกนี่เหรอ
ใช่ข้างจอมปลวกเลย
ข้างจอมปลวกตรงนั้นเลย จะมีองครักษ์อยู่ทางซ้ายขวาเลยใช่ไหม
ตรงนี้เจ้าที่แรง
สั่นแห้ง
เจ้าที่แรงมาก
หนูแลนออกมาหนูบ่ไหวเลย
ไปนั่งใกล้ตรงนั้นไม่ได้เลย
หนูสั่นแห้งเลยหนูแลนออกมาหัวใจหนูเต้น
แล้วเขาให้ตัวเลขไหม
โอ้ยขนผม
เขาให้มา
หัวลุกเลย
เออ
สามแปด
สามแปดตัวเดียวใช่ไหม
ใช่
องค์กลางใช่ไหมที่ว่าให้
อะไรนะ
สามแปด
สามแปดให้ให้สามตัวมีไหม
สามสามตัวยังไม่ให้
สามตัวไม่ให้
ค่อยมาเอาวันที่สิบหก
นี่วันนี้วันพรุ่งนี้ออกเองลูก
พรุ่งนี้ออกเขาให้แค่สามแปดเขาให้แค่สามแปดที่สิบหกแต่วันที่สิบหกเขาให้อีกแน่นอน
วันที่สิบหกจะให้อีก
นี่ให้แน่คือให้
คือให้เลย
ถ้าถูกแล้วไม่มาทำให้เขาเขาเล่นแน่นอน
โอ้
ครับ
อะไรฮะ
อะไรยาย
ใบให้แล้วไง
แปดหกแล้วสองตัวมีบ่ยาย
สองตัวก็แปดหก
ครับผม สาธุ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 
สาธุ
อุ้ยบางคนขิ้งลุก
ขนลุกเลย
ขนลุก
อุ้ยบางคนบางคนเลย
ผมก็ขนลุกเลย
ทำไมมัน
ตันจอมปลวกเออตายเย่เนี่ยจอมปลวกเมืองลับแลที่โบราณโบราณอยู่ตรงนี้เนาะ
จ้า
โกนเจ้าบ้านเคยบ้านยลบ้านพ่อบ้านกระโมก็มือโกนมือเจ้าก็อ้อยระบายระบือลือซาเมียนทุเมียนเลียบก็เมียนโอ้ยกระเบิกพนี้เอ้ยเคยจะบ้าจะบ้าโม ไม่เรียกก็ไม่กำบัง
สาธุสาธุ
สาธุนี่ก็ปีใหม่แล้วขอให้โชคให้ลาภลูกหลานทุกคนนะครับ
ให้ลูกให้หลาน
ตึ๊บตึ๊บเลยเหรอ ตอนนี้หายแล้วยัง
หายแล้วลูก
เออหายแล้วเนาะ
หายแล้ว
ยายเป็นยังไงเหมือนจะหนาว เหมือนสั่นสั่น
มันสั่นสั่น
มือสั่นมือไม้สั่นสั่นทั้งตัวเลย
สั่นสั่นสั่นทั้งตัว แล้วหัวมันหัว
หัวหนักหนักหัวหนักหนักหัวใหญ่หัวหนักเลยใช่ไหมยาย
มันไม่หนักอ่ะคือโปร่งมันสู้
มันสู้
ปลื้อนะ
ปลื้อ
เออ
คนลุก
เหมือนขนลุก
จ้าทั้งหัวทั้งตัว ถ้ามาคนเดียววิ่งกลับบ้านแล้ว
ถ้ามาคนเดียววิ่งกลับบ้านแล้ววันนี้เพื่อนเยอะ
เพื่อนเยอะ
ตอนนี้หายยังยาย
ยัง
ยังเนาะ
ยังนิดนิด
เดี๋ยวปู่แกก็จะทำให้หาย
ทำให้
เจ็บไข้หายไข้รอ
หายเจ็บหายไข้
ผมเย็นเย็นมาคนเดียวประจำ
หนูอนุตา
มาเอาควาย
ยายได้มาฝากตัวเป็นศิษย์ ปู่จอมปลวกเนาะ
ในจอมปลวกยาย
อืม
เอ๊ะเห็นอะไรไหมในจอมปลวกเห็นตัวไหน
เดี๋ยวก่อน
ยัง
เดี๋ยวก่อนให้ให้ท่านให้ท่านฉัน
นั่งดูจอมปลวก
ฉันอิ่มก่อนใช่ไหม
อะไรก็บอกเด้อ
ให้ท่านฉันข้าวฉันอะไรก่อนเคี้ยวหมากเคี้ยวพลูเสร็จแล้วก็เราจะเอาโชคเอาลาภด้วยกันเนาะ
ครับอืม
หายายไปไปหายายก่อนให้
ยายเข้าไปนั่งใกล้ๆว่ายายดู
ยายนั่ง
ตัวไหน
ไกลขนาดไหนยายก็มองเห็น
มองเห็นอยู่บ่
แม่เห็นแล้ว
สายตาดียายดีมั้
อันนี้สายตายาวถ้าสายตาสั่นเจ็บแม่ไม่เห็น
อืมเห็นตัวใดล่ะตอนนี้
ตอนนี้เห็น
ตอนนี้ยังไม่เห็น
เห็นแล้ว
เห็นคนอื่นเห็นก็เห็นไปยายยังไม่เห็น
ยายยังไม่เห็น
ต้องเห็นให้ชัดๆเนาะ
อ่ะคนนี้เห็นตัวไหนนี่
เห็นในทูบ
เก้าแปดแล้ว
เก้าก็แปด
เก้ากับแปด
จ้ะ
อ๋อ
เออ
หนองแค่จอ
เย็นนะโทรมาไหม
กิโทมวยยกสร้างแม่เอาจับสร้างห้องไว้กี้มันปรำประมวยปีประใบกิโลก็สร้างเมียนแค่ประมวยกิโลแน่อาจารย์อาจารย์กี่คน
เป็นไรอึดอัดอยู่ตรงนี้ไม่ได้
กลับก่อนก็ได้ลูก
อึดอัดโอ้
เรียกมุมมาใส่ไปส่งเป็นเพื่อนขึ้นรถไป
เออ
รถก่อน
เราเอาติดกันมา
เออไปไปด้วยกันเออทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้คันหนึ่งคันนี้
เดินไปส่ง
อึดอัดแล้วไปส่งเขา
อืมนั่นนะครับเขาว่าน้องคนนั้นนะครับ มาอยู่ตรงนี้อยู่ไม่ได้หายใจไม่ออกนะครับ ก็จะเดินไปละคือหายใจไม่ออกนะครับอึดอัดมากอยู่ไม่ได้
แล้วมันเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมันไม่ค่อยแข็งแรง
ก็เลย ก็เลยจะออกไปก่อนออกจากสถานที่พื้นนี้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าคนบอกก็บอกว่าพื้นที่ตรงนี้แรงนะครับ แรงมากก็เลยจะออกไปจากพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าอึดอัดหายใจไม่ออกนะครับ
จอมปลวกลงไปเบิ่งมาแม่เห็นสองตัวนั่น
ชัดๆเลยนี่
บางเห็นนั่นน่ะสองตัว
มองเห็นสองตัว
ชัดๆเลยนี่
เก้าแปดหก
เก้าแปดหกชัด
นี่ข้างล่างนี่เป็ดไอ้ข้างล่างนี่เลขหกข้างบนเก้าตรงกลางแปด
ยายเห็นในทูบบ่
จ้า
เก้าเห็นอะไรนะ
เห็นเก้าแปดหก
เก้าแปดหกครับ อะไรยาย
อะไรยาย
ใบให้แล้วไง
แปดหก
โอเค
แล้วสองตัวไม่มีบ่ยาย
สองตัวก็แปดหก
ครับผมสาธุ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 
สาธุ
อุ้ยบางคนคิงลุก
ขนลุกเลย
ขนลุก
อุ้ยบางคนบางคนเลย
ผมก็ขนลุกเลย
ว้าทำไมมัน
โอ้ยายยาย
ทำไมมันลุกแรงจังเยอะนี่
เออยายเป็นไงยาย
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรเลย
เออ
ไปก่อนเด้อ
ไปแล้ว
ไปไหน
คิงมันลุก
คนลุกแรงเหรอ
คนลุก
คนนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้วครับ
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ก็
ไปแล้ว
ใครอยู่ไม่ได้ก็ไปครับ ตรงนี้
ตรงนี้แรงนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ตรงนี้สถานที่แห่งนี้ตรงนี้
ตายายเขารับรู้เนาะ
ตายายรับรู้แล้ว
ลูกหลานมาหาแกดีใจ
ออกไปสามคนแล้วนะครับคุณผู้ชมนะออกไปสามคนแล้วนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ไม่ได้นะครับ บอกว่าอึดอัด
ต้องถอย
เขามา
ต้องถอยครับออกจากสถานที่ตรงนี้
อ๋อ
เหลืออยู่แต่ ตาแล้วก็ยายยาย
ไปนอนบนตักตาไปเดี๋ยวแม่จะไปทำ
อันนี้แกก็มีเส้นเหมือนกัน
นอนบนตักตาไปโอ้อาจารย์ใหญ่มากเลย
มานี่
สำหรับเมื่อสักครู่นี้ยายยกมือให้แล้วเนาะเก้าแปด
ตาเลยยกยายไม่ได้
อ๋อตาตายก
แล้วเนาะ
ตายกให้แล้ว
ตรงกับเลขทูปพอดีเนาะ
เก้าแปดหก
อืม
ช่วยช่วยพิมพ์หน่อยนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวจะลืมเนาะ
ถ้า
ที่ยายชูมือให้เมื่อสักครู่
บนก็ต้องออกล่างด้วย
นี้นะครับ ที่ตาบอกว่าตามาบอกตามาบอกโชคมาบอกลาภแล้วนะครับ คุณผู้ชมบอกว่าเก้าแปดหกนะครับเก้าแปดหกพิมพ์พิมพ์ไว้ให้หน่อยนะครับ ช่วยกันพิมพ์หน่อยเด้อรับโชครับลาภด้วยกันในวันปีใหม่นะครับเก้าแปดหกแล้วก็แปดหก
มือหนังทู
ที่ยายที่ตาบอกว่าตาสิงร่างยายเมื่อสักครู่นี้ให้มามาบอกมาโปรดมาลูกมาหลานนะครับ บอกลูกหลานนะครับเก้าแปดหกเดี๋ยวต่อไปอาจารย์เทนก็จะทำพิธีต่อนะครับค่อยออก
หายใจไม่ออกเลยเหรอ
นู่น
มีคนที่ก็เป็นอาจารย์เทนหายใจไม่ออกวันนี้
ใจเต้นตุ๊บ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 เลย
ดอกไปเฮ้ยไม่
ใจเต้นเลย
ใจเต้นนั่นนะเออ
เออนั่นปวดนู่น
จะให้โชคให้ลาภลบหลู่มาดีมาดีเนาะ
คนเจ้ามาเยี่ยมมาเยียนก็ไม่
ถือเคารพ
คนเจ้าเพชรคนเจ้าเอ้ยเด้อตาเอ้ยคนเจ้าก็จำเคยเนาะ
มาดีมาดีนะครับ สาธุสาธุ
ขอขมาลาโทษคนเจ้าจำเคย
สั่น
มือสั่นเลย
อาจารย์เทนมือสั่นเลยนะครับ
สั่นจริงๆ
ไม่เคยสั่นนะ
ไม่เคย
เขาจะมีอะไรเขาก็ต้องพูดเอง
เห็นไหม
ใช่หนูเหรอ
อะไร
มือโกนมั้ยมันยังไม่ไปบ่ลูกสาวน่ะ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูทางโน้นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตามไปดูทางโน้นนะครับ เพราะว่าทางโน้นก็เป็นอะไรนะครับ ที่ร้องได้ยินเสียงร้องเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูก่อนนะครับ
ทหารและคนที่อยู่ตรงกลางเป็นใคร
เป็นเหมือนเป็นคนใหญ่คนโต
คนใหญ่คนโตเนาะมีทหารเฝ้าอยู่สองข้าง สถานที่เป็นตรงนี้เป็นถ้ำ
สถานที่ตรงนี้เป็นอะไรนะครับ
สถานที่ตรงนี้ไม่ใช่เป็นที่ลับแล
ไม่ใช่เป็นเมืองลับแล
ถ้ำถ้ำอุโมงค์
เป็นถ้ำอุโมงค์ใหญ่
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็มีอะไรนะ
มีทหารมีทหารองครักษ์อยู่ซ้ายขวา
องครักษ์
ข้างจอมปลวกนี่เหรอ
ใช่ข้างจอมปลวกเลย
ข้างจอมปลวกตรงนั้นเลยจะมีองครักษ์อยู่ทางซ้ายขวาเลยใช่ไหม
ตรงนี้เจ้าที่แรง
เจ้าที่แรงมาก
หนูแลนออกมาหนูบ่ไหวแล้ว
ไปนั่งใกล้ตรงนั้นไม่ได้เลย
หนูสั่นแห้งเลยหนูแลนออกมาหัวใจมันเต้น
แล้วเขาให้ตัวเลขไหม
โอ้ยขนผม
เขาให้มา
หัวลุกเลย
เออ
สามแปด
สามแปดตัวเดียวใช่ไหม
ใช่
องค์กลางใช่ไหมที่ว่าให้
อะไรนะครับอะไรนะผมไม่ได้
บ้องนางอยู่นี่ขนลุก
องค์จอมปลวกก็ให้มาสามแปด
ให้สามแปดเลยอ๋อองค์ตรงกลางเลย
จะไปไหน
ให้สามแปด
ให้สามแปด
ขนลุกก็เศร้าก็ตักทายลูกหลานเนาะ
เออทักทายลูกหลานอยู่นี่แหละอู้พูดเรื่องขนลุกด้วยนะนี่
ขนลุกอีหลี
ขนหัวผมขมขนขนขนผมขนลุกคือกัน
โอ้
อันนี้ก็สัมผัสได้
สัมผัสได้
หนูมีองค์อะไรครับ
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศเนาะอ๋อไม่น่าละเข้าไปถึงก็เออ
สั่นออกมาเลยอยู่ไม่ได้
แม่ก็ไม่ไหวดูสิ
ไม่ไหวแล้ว
แม่ก็ไม่ไหวครับ
เหมือนกันสั่น
คนที่
ออนข่อยสั่นมึง
ออกมาตรงนี้ก็ไม่ไหวทุกคนครับนี่หนึ่งสองสามสี่คน
สี่คนต้องออกมาข้างนอก
ออกมาข้างนอกครับสู้แรงไม่ได้เนาะ
สู้แรงไม่ได้
ตรงนั้นแรงมากเลย
แต่ให้โชคให้ลาภเลยแหละเนาะ
ท่านจะให้โชคให้ลาภเนาะ
ให้ค่ะ
ให้กี่งวดประมาณกี่งวดหรือให้ไปเรื่อย
ๆไม่เขาให้คนที่แบบคนยากคนจน
ให้คนยากคนจน
เขาไม่ชอบให้ใครมาลบหลู่เขา
อ๋อเขาไม่ชอบให้ใครมาลบหลู่เลย
มาวุ่นวายตรงนี้ค่ะถ้าเขาให้แล้วก็
คือให้
คือให้
เลย
ถ้าถูกแล้วไม่มาทำให้เขาเขาเล่นแน่นอน
โอ้
ครับครับครับ
ถ้าถูกแล้วต้องมาทำให้เขา
ใช่
ครับสาธุสาธุสาธุ
เบิ้งเว้าแล้วคนลุก
คนลุกเหมือนเลยไงวะ
ขนลุกหัวเลยนี่
ขนลุก
ขนลุกหัวเลย
อันนี้ขนลุกเลยนี่
ขนลุกขึ้นอ่อนขนลุก
ยายก็ขนลุกยายก็ออกมาสู้ไม่ได้
เนี่ยขนลุกตั้งแต่สู้ไม่ไหวเลนออกมาเลยนี่ก็นั่งขนลุกมาเศร้าอยู่นี่เบิ้ง
สั่นไม่หาย
เต็มหมดเลยนี่
สั่นเลยใจสั่นด้วย
สั่นไม่ใจไม่สั่นสั่นทั้งตัวเลย
สั่นทั้งตัวเลย
อันนี้หัวใจเต้นตึบๆขนลุกหมดทั้งโตเลยว่านี่นั่งกันยังขนลุกว่าเศร้าอยู่นี่อ่อน
อะไรนะ
สามแปด
สามแปดให้ให้สามตัวมีไหม
สามสามตัวยังไม่ให้
สามตัวไม่ให้
ค่อยมาเอาวันที่สิบหก
นี่วันนี้วันพรุ่งนี้ออกเองลูก
พรุ่งนี้ออกเขาให้แค่สามแปด
เขาให้แค่สาม
แต่วันที่สิบหกเขาให้อีกแน่นอน
วันที่สิบหกจะให้อีก
ให้แน่นอน
สิบหกปีใหม่เนาะ
ใช่
อ๋อสาธุสาธุแต่งวดนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับช่วยกันพิมพ์หน่อยเนอะสามแปดนะครับเดี๋ยวจะลืมเนาะสามแปดนะครับบอกกันบอกโชคบอกลาภกันไปทุกๆคนนะครับต้อนรับปีใหม่เนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับบอกน้องก็บอกว่าตรงนี้นะครับที่ เป็น
เออนี่แหละคนจน
เป็นถ้ำเนาะเป็นถ้ำเนาะ
เป็นถ้ำ
เป็นถ้ำแล้วก็เป็นมีทหาร
มีทหารอยู่สองคน
อยู่สองคนอยู่ปากถ้ำ
ตรงกลางเป็นเจ้าใหญ่นายโต
เจ้าใหญ่คนโตเป็นคนนายคนโตเลย
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้ชาย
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 รูปร่างใหญ่
ใหญ่
สูง
เออแล้วหนูทำไมไม่ลองไปจุดธูปดูลูก
ไม่ไม่กล้า
ไม่กล้าเนาะ
ไม่กล้า มองเห็นแล้ววิ่งออกมาเลย
ไม่ให้เข้า
เขาไม่ให้เข้าด้วย
เขาให้อยู่ข้างนอก
อ๋อ
เข้าเขาเข้าไม่ได้ไง
เขาไม่ได้แต่
ถ้าเขาเปิดนิมิตให้เข้าเข้าได้
ถ้าถ้าเขาถ้าถ้าเขาให้เข้าเขาก็เข้าได้
อืม
แต่เขาอันนี้เขาไม่ให้เข้าเลยเขาบอก
เขาไม่ให้เข้าใกล้เลย
ครับ
ไม่เข้าใกล้เลย
มีทหารอารักขาอยู่
ใช่
ปากถ้ำอืม
แล้วถ้ำอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมลูก
สาธุ
หนูหนูมองเห็นไหม
ไม่มองเห็นอยู่ยังยังเปิดปิดอยู่เปิดปิดเปิดปิด
เปิดปิดเปิดปิด
ตรงเนี้ยนะคะ
อ๋อ
ประตูนี่เลยนะ
ประตูนี้เลย
ประตูตรงตรงนี้เลยมีมีมีคน
ทางเข้าไหมลูก
มีประตูตรง
ตรงไหนลูก
มีประตู
มันเป็นมอง
ขนลุกเลย
เป็นคนที่เต็มมองเห็น
เดี๋ยว น้องเขาจะไปดูนะครับ
ตรงนี้เป็นถ้ำเปิดปิดได้ครับ
สัมผัสได้
เปิดครับเดี๋ยวเข้าไปเลย
เข้ามาเป็นเป็นทางเข้าตรงนี้
ฮะ
เป็นเป็นอุโมงค์ทางเข้าตรงนี้นี่เป็นประตูเข้า
เป็นอุโมงค์
อุโมงค์
ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นประตูเข้า
อืม
เหมือนเหมือนองค์เทพแหละ
เหมือนองค์เทพ
อยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลาง
ก็มาจริง
เขามาเขามาเขาบอกเขามาเขามาเขาเขาเล็งมามาหาหนูหนูหานั่งอยู่นี้หนูหายใจไม่ออกก็เลยเดินไปนู่น
ครับ
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่า เข้ามาไม่ได้นะ
เขาบอกว่าไม่ให้เข้า
เขาบอกไม่ให้เข้า
อ๋อ
ๆไปแล้ว
ตอนนี้ท่านยังอยู่ได้เนาะหรือไปแล้ว
เขาอยู่ตรงนี้ประจำของเขาเขาไม่ไปไหน
เขาไม่ไปไหน
ไม่ไปไหน
อ๋อ
เขาอยู่ประจำแต่เขาอยากกินอะไรเขาไม่ค่อยได้กิน เพราะว่าเขาอิ่มทิพย์
เขาอิ่มทิพย์
อ๋ออิ่มทิพย์อืม
อ๋อ เขาไม่ค่อยกิน
เขาไม่ค่อยกินเขาอิ่มทิพย์ถ้าเขาบอกโชคบอกลาภแล้วอะถ้าไม่ทำให้เขาเขาเอาแน่นอนคนใดคนหนึ่งนี่แหละ จะป่วย
จะป่วยอ๋อ
ครับ
ต้องมีทำมาทำอะไรให้เขาสักอย่างหนึ่ง
ใช่
อ๋อ
ถ้าไม่มีน้ำมีนมอะไรก็ได้มาถวายท่านเนาะ
ใช่มาถวายหรือไม่ก็ผลไม้แอปเปิลแอปเปิลอย่างเงี้ยมาถวายก็ได้
ครับผม
เพราะว่าเขาอยู่มานานแล้ว
อืม
ท่านได้ไปบอกหนูไหมบอกเลขหนูไหม
บอกสามแปด
บอกเลขสามแปด
นั่นไงสามแปด
ก็หนูนั่งนี้ไม่เขาก็บอกเลยสามแปดนะลูก
เออ
สามแปดนะลูกเขาว่า
ครับ
สามแปด
สามพวกสามแปด
แล้วงวดหน้าหนูก็มาอีกเนาะ
มาแน่
งวดหน้าจะให้สามตัวเลย
ไม่แม่ถวายไม่ได้เนาะ
ต้องมาถวาย
เอาของมาให้กิน ถึงหนูมาที่นี่ทุกครั้งหนูต้อง
มือเย็นเฉียบเลยเนี่ยหนูยังไม่ออก
มือเย็นเลย
เออจุดธูปก็ได้ลูกถ้าอยากจุด
จุดได้ลูกจุดเลยจุดแล้วก็ถอยออกเลย
ถอยลูกถอยเลย
ถอยออกก่อน
ถอยลูกถอยถอยลูกโกโก้ลูก
หนูน่ะมันมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวหนูด้วย
อ๋อ หนูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวด้วย คุ้มครองด้วย
ยังสั่นเลยเนี่ย
เขามีจริงเขามามีจากย่าเขา
อืม
นี่ยังสั่นไม่หยุดเลยเนี่ย
นี่ยายคนนี้เดี๋ยวเข้ามาอีกแล้วเราจะสู้ไม่ได้
ถอยก่อนนะ
ไม่เป็นไรหรอกยาย
อะไร
ดูเนี่ยพี่หาย
อะไรอาจารย์เทนจะถอยอีกแล้วเหรอ
ถอยให้น้อง
อาจารย์เทนถอยอีกแล้วครับ สู้ไม่ได้
ยายไม่เป็นไรยายแข็งแรงแล้ว
ใจแข็งแรงแล้ว
ถอยไปอยู่ข้างนอกก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเข้ามา
หายใจไม่ค่อยออก สาธุ
สาธุสาธุสาธุขอให้ออกเด้อสาธุ
ไม่สามแปดมันเห็นที่นู้นอันนี้มาเห็นแบบนั้นมันเห็นคนละแบบ
เห็นสามแปด
ทางนู้นที่งานศพเขาเก็บกระดูกนะ
เออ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 
ทีนี้อาจารย์อาจารย์เขาบอกอาจารย์ที่เขาทำพิธีน่ะ
เออ
เขาว่าอยากได้โชคได้ลาภไหมยายก็ไปเก็บกระดูกมายายก็ยืนอยู่ข้างหน้า
อืม
เขาก็บอกว่าศูนย์ศูนย์สามเนี่ยนี่สองตัวนะที่นู่นนะไม่ใช่ที่นี่
อืม
เขาบอกศูนย์สามแล้วสามตัวไม่อยากได้เหรอเขาว่าเงี้ยเอาก็อยากได้เลยเนาะก็เลยบอกเขาอย่างเงี้ยเขาก็บอกแปดสามศูนย์
แปดสาม
แปดสามศูนย์หรือศูนย์สามแปด
ไม่บอกสามศูนย์นู่นที่บ้านนู้นนะงานศพจ้ะไม่ใช่ที่นี่แต่เห็นแบบเห็นไม่เหมือนกันอ่ะ
สาธุสาธุ
แต่ก็คล้ายๆกัน
เจ้าไอ้จูไอ้เกณฑ์ทวาย
ทีมแค่ครั้งเลย
เมียนไอ้โนนังรางนังไอ้ฟองก็
ไม่คมไม่รั่วเอ้ยเลย
ตาทักทายตาแกมาทักทายอย่างนั้นแหละแกจะไม่ให้โชคให้ลาภ
นี่ปูนจับมือได้
พระพิฆเนศก็บะจมิบะจโมเจกุนเจเจ้าเด้อ
เป็นองค์ที่
ยะกรอม
เจ้ายา
กุนเจ้าติคาโมปินาเนาะ
พิฆเนศครับ
อ๋อ
หมดทั้งหมดเนี่ยก็โอ้ยโอ้ยชดเอาใบลือบือลือซาโตต้องมัด
เดี๋ยวจะเอานำของมาถวายเนาะ
จ้ะ
สั่นแล้วยังสั่นอยู่
ลูกถอยก่อน
ถอยก่อนลูก
สั่นอยู่
นู่นนู่นเลย
อยู่นี่ไม่ได้เห็นของหลายเนาะของดีหลาย
ตานี่โมชมบารมี
บารมี
หลวงนี่ต้องมัดเด้อทำไมโคไม่ลวกเวยต้องมัดโตก็โปรเบอคมิเบอจโมเจกุนเจ้ายะกรอนะลูกเอาลูกตาลูกยายต้องมัด
ผมเหรอ
โก้น้ำน้อย
เหมือนเสียนพญานาคเลยเนาะ
จ้าเสีย
เหมือนเสียนพญานาคเลยนะทูบเนี่ย
ทำไมรู้นะคุณสุดา
โอ้ยฉันรู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
หัวเหิมเหรอ
อยู่ตรงนี้ก่อนนี่นะครับ
สิบ
เก้าแปด
เอ็ดสิบ
อะไรนะครับ
สาม
เก้าแปดหก
เก้าแปดหก
สิบหก สิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้า ห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่ หกสิบห้าหกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด ร้อยหกแปด
หกแปด หกแปดตรงกันเลยเนาะตรงกันหลายที่เลย
เอา เอ๊ะเทเลยบอก
เขาออกไปหนูหายเลยนะ
เทเลย
เขาออกไปหายเลย
เออหนู
ก็ให้เทเลย
เพราะเข้ามาหนูเป็น
อืม
ผิดปกตินะเข้ามาหนูเป็น
นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ก็นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับนี่นะครับสำหรับตัวเลขได้มาแล้วนะครับ เลข อ่าพระพิฆเนศเนาะให้สามแปดนะครับสามแปดแล้วก็เลขป้าเอียนด้วยก็สามแปดนะครับแล้วก็เลข ธูปอาจารย์เทนนะครับให้ เก้าแปดหกแล้วก็เลขเต่าด้วยเลขเต่านะครับ เลขเต่าวันนี้ก็มีมาด้วยนะครับหนึ่งสี่สาม แล้วก็เลขธูปด้วยนะครับ เลขธูป ที่นับได้นะครับ ที่พี่อู้นับนะครับก็คือหนึ่งหกแปดนะครับคุณผู้ชมนะครับหนึ่งหกแปดนะครับแล้วก็เลขของ อ่าป้าเอียนบอกว่าฝันเห็นผมนะครับ ฝันเห็นผมบอกว่า ผมไปบอกเลขป้าเอียนนะครับคือหนึ่งแปดสองนะครับหนึ่งแปดสองนะครับก็ขอบคุณกันแล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชม อ่าช่อง YouTube Khon Surinทร์ทีวีก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมนะครับโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆคนเด้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รวยๆเฮงๆปังๆครับสาธุสาธุสวัสดีครับ